กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ จบในตอนนะคะ เรื่องว่าที่เจ้าสาวร้อนสวาท ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ณโรงแรมหรูแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท เจ้าของโรงแรมหรูและธุรกิจมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ ผู้ที่ทั้งหล่อ คม เข้ม และรวยมหาศาล นามว่าโรเบิร์ต แต่โรเบิร์ตมีคู่หมั้นแล้ว ชื่อว่ากิ่งฟ้า กิ่งฟ้าเป็นสาวสวย ลูกสาวนักธุรกิจชื่อดัง ทั้งโรเบิร์ตและกิ่งฟ้าเจอกันเพราะธุรกิจ และโรเบิร์ตก็ตกหลุมรักกิ่งฟ้าตั้งแต่แรกพบ โรเบิร์ตเลยพยายามจะสานความสัมพันธ์กับกิ่งฟ้า แต่ด้วยที่บิดามารดาของกิ่งฟ้าเป็นคนหัวเก่า พวกท่านไม่ไว้ใจในตัวของโรเบิร์ต เพราะเขาทั้งหล่อและรวย มีสาวๆมากมายเข้ามาพัวพันมากมาย โรเบิร์ตใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเอง จนผ่านด่านความรักจากว่าที่พ่อตาและแม่ยาย จนได้หมั้นกับกิ่งฟ้าในที่สุด โรเบิร์ตใช้เวลาผ่านด่านด้วยการพิสูจน์ความรักอยู่ถึงสองปีเต็ม โดยที่เขาไม่เคยได้ล่วงเกินกิ่งฟ้าเลยสักนิด ส่วนมากก็แค่จุมพิตนิดๆหน่อยๆ เวลาออกไปทานข้าวกัน บิดามารดาของกิ่งฟ้าไม่ยอมให้กิ่งฟ้าออกไปด้านนอกบ้านเลย เพราะมีลูกสาวเพียงคนเดียว และก็ห่วงมากด้วยอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าก็จะเป็นวันแต่งงานของโรเบิร์ตและกิ่งฟ้า วันนี้เขาจึงจัดงานปาร์ตี้สละโสด ในโรงแรมหรูชั้นบนสุด ซึ่งทั้งชั้นเป็นที่พักและที่ทำงาน ห้องจัดเลี้ยง รวมอยู่บนชั้นนี้หมด แบ่งเป็นโซนๆไป ที่พักแห่งนี้จะเป็นที่ประจำทุกครั้งที่โรเบิร์ตเดินทางมาทำงานที่เมืองไทยจะมาพักประจำ วันนี้บนชั้นสูงสุดของโรงแรม จึงแลดูวุ่นวายเป็นพิเศษ เพราะการเตรียมงานที่เจ้าของโรงแรมสั่งให้จัดแบบพิเศษ สำหรับเพื่อนของเขาและเพื่อนของกิ่งฟ้า แผนการวันนี้ก็คือ เขาจะแอบใส่ยาปลุกเซ็กให้ว่าที่เจ้าสาวของเขากิน เขาอยากรู้ว่าเจ้าสาวเขาจะร้อนแรงขนาดไหน เมื่อโดนเข้าไปแล้ว งานเลี้ยงก็เริ่มขึ้นเวลา สิบเก้านาฬิกา เพื่อนเจ้าบ่าวมากันแค่สามคน เพราะเพื่อนเจ้าบ่าวส่วนมากอยู่ต่างประเทศ ปลีกงานมาไม่ได้ มาได้แค่สามคน ส่วนเพื่อนเจ้าสาวมาเยอะหน่อย ประมาณสิบคน และเมื่อพร้อมหน้าก็ดื่มฉลองกัน และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนๆของโรเบิร์ตเอ่ยถาม เฮ้ย วันนี้มีอะไรพิเศษมากกว่านี้หรือเปล่า ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว หลังจากเพื่อนโรเบิร์ตถามขึ้น ก็ตามมาด้วยเสียงแซวมาจากเพื่อนฝ่ายหญิง เออ นั่นสิ มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย โรเบิร์ตกระซิบ หูเพื่อนๆว่าที่เจ้าสาวและเพื่อนของตัวเอง โดยที่ไม่ให้ว่าที่เจ้าสาวได้ยิน แล้วเสียงว้าว ก็ดังมาพร้อมๆกัน ตามมาด้วยเสียงหัวเราะอย่างครึกครื้น โดยที่เพื่อนๆไม่มีใครคัดค้าน เพราะรู้ว่าโรเบิร์ตรอเวลานี้มานาน ถ้าเป็นคู่อื่นเสร็จกันไปตั้งนานแล้ว และแล้วเวลาอันเป็นฤกษ์งามยามดีก็มาถึง ห้าทุ่ม โรเบิร์ตแอบใส่ยาปลุกเซ็กให้แฟนสาวกิน โดยที่เจ้าสาวไม่รู้ตัวก็กินเข้าไป ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาที อาการของหญิงสาวก็เริ่มออก โดยที่กิ่งฟ้าได้กระซิบบอกโรเบิร์ตว่าเกิดอาการร้อนๆหนาวๆ นั่นมันทำให้โรเบิร์ตรู้แล้วว่ายาเริ่มออกฤทธิ์ เขาจึงบอกเพื่อนๆว่าขอตัวพาว่าที่เจ้าสาวไปพักผ่อนก่อน เพราะเมามากแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็ยิ้มส่งสายตาให้กันในเชิงเข้าใจ และแซวโรเบิร์ตว่า เฮ้ย เบาๆนะเพื่อน ใจเย็นๆ แล้วทุกคนก็หัวเราะ โดยที่โรเบิร์ตไม่ลืมบอกเพื่อนๆว่า ตามสบายนะ ถ้ากลับกันไม่ไหว ก็เปิดห้องนอนด้านล่างได้เลย ส่วนโรเบิร์ตก็พาว่าที่เจ้าสาวไปยังห้องนอนของตัวเอง โรเบิร์ตได้ขออนุญาตบิดามารดาของกิ่งฟ้าแล้วว่า วันนี้กิ่งฟ้าอาจจะไม่กลับบ้าน เพราะอาจจะอยู่ยาวกับกลุ่มเพื่อนๆ ซึ่งพวกผู้ใหญ่ก็เข้าใจและยินยอม ด้านกิ่งฟ้าที่โดนยาปลุกกำหนัด โรเบิร์ตจ๋า กิ่งเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ร้อน ร้อนจัง พูดไม่พอ หญิงสาวทั้งถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก จนเหลือเพียงอันเดอร์แวร์สองชิ้น ตัวจ้อย โอ้ ที่รัก ใจเย็นๆ ฉันเป็นอะไรไปคะโรเบิร์ต กิ่งฟ้าพยายาม ถามว่าที่เจ้าบ่าว โรเบิร์ตยิ้มกริ่ม และกระซิบบอกข้างใบหูของหญิงสาวว่า คุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกที่รัก ผมแอบใส่ยาปลุกกำหนัดให้คุณดื่ม อุ๊ย คุณนี่นะ โรเบิร์ต กิ่งร้อนค่ะ คุณช่วยกิ่งทีนะคะ ว่าที่เจ้าสาวไม่รอช้า ย่างสามขุมเข้าไปหาว่าที่เจ้าบ่าว ถึงแม้ว่าจะครองความบริสุทธิ์มาจน ยี่สิบห้า ปี แต่กิ่งฟ้าก็ไม่ใช่สาวอ่อนต่อโลก ทำไมกิ่งฟ้าจะไม่รู้ว่า ยาชนิดนี้มันมีอานุภาพทำลายล้างยังไง และรู้ด้วยว่า วิธีบรรเทาอาการของผู้ที่เจอยานี้ต้องทำยังไง กิ่งฟ้าสั่นไปทั้งตัว ขณะที่ว่าที่เจ้าบ่าว ก็ได้อุ้มว่าที่เจ้าสาว วางลงบนที่นอนหนานุ่มอย่างแผ่วเบา แขนเรียวโน้มใบหน้าหล่อคมของเจ้าบ่าวลงมาหา พร้อมกับประกบจุมพิตเข้ากับเรียวปากได้รูปของเขาทันที โรเบิร์ตตัวชาวาบ หัวใจกระตุกวูบ ลืมจังหวะการเต้นของหัวใจไปชั่วขณะ ว่าที่เจ้าสาวของเขาร้อนแรง จุมพิตจากว่าที่เจ้าสาว บทขยี้อย่างรุนแรงและหนักหน่วง จนโรเบิร์ตตอบสนองในความเร่าร้อนของว่าที่เจ้าสาว ทั้งสองกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน แขนแข็งแรงกอดร่างเล็กเอาไว้แนบแน่น ต่างฝ่ายต่างอ่อนระทวยในอ้อมกอดของกันและกัน นี่เป็นครั้งแรกที่โรเบิร์ตได้จุมพิตกับแฟนสาว ได้ดูดดื่ม ความหอมหวานจากโพรงปากนุ่ม จากสาวคนรักมันช่างหอมหวาน ซาบซ่าน และละมุนละไม มือไม้ของกิ่งฟ้าสเปะสปาไปตามร่างกาย และลงไปหยุดอยู่ที่น้องชายของโรเบิร์ต โอ้ ที่รักจ๋า ถอดมันออกสิคะ กิ่งไม่ไหวแล้วนะ ในขณะที่โรเบิร์ตมือไม้ก็ไม่แพ้กัน เขาได้ใช้ทั้งสองมือ อันร้ายกาจของเขา ลงไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่ ดอกกุหลาบงามของหญิงสาว ขณะที่ปากของโรเบิร์ตก็ละจากปากของกิ่งฟ้า ลงมาหาดอกบัวคู่งาม และพายุอารมณ์ของทั้งคู่ก็โหมกระหน่ำกันอย่างรุนแรง จนเมื่อถึงจุด ที่จะทนไม่ไหว สองหนุ่มสาว ก็ปล่อยเสียงครางออกมาอย่างสุขสมพร้อมๆกัน เมื่อเดินทางไปถึงจุดสูงสุด ของปลายรุ้ง ซึ่งแตกพร่าเป็นดาวนับล้านดวง และ ทั้งคืน โรเบิร์ตต้องช่วยว่าที่เจ้าสาวปลดปล่อยอีกหลายครั้ง กว่าที่ว่าที่เจ้าสาวจะยอมสงบลงได้ ก็ปาเข้าไปเกือบรุ่งสาง เขาและเธอตระกองกอดกันหลับอย่างมีความสุข ครบสองอาทิตย์ งานแต่งเจ้าของธุรกิจมากมายอย่างโรเบิร์ตและกิ่งฟ้าลูกสาวเจ้าของธุรกิจเช่นกัน ก็ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต สื่อหนังสือพิมพ์ ตีข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับ ท่ามกลางความปิติยินดีกับแขกที่มาร่วมงานนับพันคน ทั้งสองอยู่กินกันอย่างมีความสุข จบแล้วนะคะเรื่องว่าที่เจ้าสาวร้อนสวาท เอ่อเป็นแค่นิยายนะคะ นิยายที่แต่งขึ้นมาสั้นๆ เป็นแค่จินตนาการนะคะ ท่าน YouTube ไม่ต้องบินนะคะ ไม่ต้องบินคลิปนะคะ ไปจัดการกับช่องที่มีทั้งภาพทั้งรูปทั้งเสียงดีกว่านะคะ อันนี้มันก็แค่ เป็นเสียงเล่าเป็นจินตนาการไม่ได้ลงลึกอะไรมากเลยค่ะ อ้อนวอนท่านอยู่นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ